Bitcoin กลับมาอีกแล้วนะครับ พร้อมแตะ 50,000 เหรียญอย่างรุนแรงนะฮะ แม้แต่คนที่เกลียด Bitcoin คนที่ตามด่า Bitcoin เนี่ยยังบอกเลยว่าเสียดายที่ไม่ได้เข้าซื้อ Bitcoin นะครับ และเห็นด้วยว่ามันอาจจะไปถึง 100,000 เหรียญนะ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคิดจะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมนะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงการลงทุนการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับ วันนี้เนี่ยเฮ้ย Bitcoin กำลังเติบโตได้อย่างรุนแรงนะครับแตะไปถึง 50,000 เหรียญแล้วครับ พร้อมทั้งตลาดคริปโตตัวอื่นๆนั้นก็เป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ Ethereum Cardano Binance นะฮะโดยเฉพาะ Cardano เนี่ยครับโต 11% เลยนะก็เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับแต่ปัจจัยชวนคุยวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของเหรียญ Bitcoin หรือราคา Bitcoin ที่เติบโตขึ้นนะครับแต่มี something บางอย่างเนี่ยที่แบบเฮ้ยเตะตาผมพอสมควรนั่นคือเรื่องของคุณปีเตอร์ชิฟนั่นเอง ซึ่งคุณปีเตอร์ชิฟเนี่ยครับสาวก Bitcoin ก็จะรู้จักดีนะครับในนามของนักด่า Bitcoin ในตำนานระดับโลกเลยนะครับแล้วก็โดนถอนงอกโดนเด็กๆซัดนวลเนียถอนงอกกันไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่พี่แกเนี่ยก็ยังมั่นใจก็ยังคงด่า Bitcoin อยู่ครับแต่มาวันนี้ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะเขาบอกเองว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะไปถึง 100,000 เหรียญนะครับแล้วก็ยังไม่เชื่อแต่ว่ามันอาจจะไปถึง 100,000 เหรียญได้นะแล้วเขายังบอกอีกนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่รู้จัก Bitcoin ตั้งแต่เนิ่นๆแหละแต่ก็เสียดายที่ไม่ได้ซื้อมันไว้เอ้าเกิดอะไรขึ้นทำไมนักด่า Bitcoin ถึงบอกว่าเสียดายที่ไม่ได้ซื้อ Bitcoin และนะครับบอกอีกว่ามันไปถึง 100,000 เหรียญได้ครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาเชิญชวนคุยนะว่าปีเตอร์ชิฟที่คุณมองเห็นหรือคนหลายคนเนี่ยปรามาสว่าเป็นลุงโหลกกะลาอะไรเงี้ยนะครับไดโนเสาร์เต่าล้านปีที่ไม่เข้าใจ Bitcoin ไม่เข้าใจระบบการเงินโลกยังยึดติดอะไรกับเก่าๆเนี่ยผมจะเชิญชวนให้คุณบอกว่าลุงคนนี้เนี่ยพิเศษนะครับลุงคนนี้เจ๋งคุณคิดลุงข้างบ้านคนนี้ไม่ธรรมดาเลยครับซึ่งจากบทสัมภาษณ์วันที่ 20 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาก็ได้ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยไม่คิดนะว่า Bitcoin เนี่ยจะมาได้ไกลขนาดนี้ฮะมาได้ไกลขนาดนี้หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าเฮ้ยมันมีกองทุนอะไรมาเล่นมาลงทุนเนี่ยหรือแม้กระทั่งพวกบริษัทยักษ์ใหญ่เช่นเทสลากองทุนอย่างคุณเคที่วูดเนี่ยก็มาลงทุนครับแต่ถามว่าเขาชอบหรือเขาเชื่อมันไหมเขายังตอบนะครับว่าเขาเองก็ยังไม่เชื่อมันและคิดว่ามันเป็นฟองสบู่เหมือนเดิมครับซึ่งจากบทสัมภาษณ์ของเขานะครับเขาก็บอกว่าในรอบทุกรอบที่มีการเติบโตของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับก็มีคนฉลาดฉลาดแล้วก็มาออกมาเชื่อมั่นใน Bitcoin แต่ว่าคนฉลาดหลายคนก็เลือกจะไม่เชื่อมั่น Bitcoin เหมือนกันนะครับและเขาบอกด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยนะเคยเห็น Bitcoin ตั้งแต่ตอนก่อน 10 เหรียญอีกอะและเขาก็เสียดายถ้าเขาซื้อได้ก็น่าจะซื้อมันเหมือนกันครับเอาจริงเนี่ยหากมองผิวเผินเนี่ยก็ดูเหมือนเขาก็มาว่า Bitcoin เหมือนเดิมมาแหละแต่มี something ที่เปลี่ยนแปลงเป็นเล็กน้อยนะฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาคิดว่ามันเหลือศูนย์แน่นอนหรือมันจะแบบว่าเป็นของไร้ค่านะแต่วันนี้ดูเหมือนจะยอมรับว่ามันมีค่ามากขึ้นเพียงแต่ว่าอาจจะราคาแพงไปแล้วครับพร้อมทั้งบอกอีกนะครับว่าถ้าคุณไม่ขาย Bitcoin ตอนนี้ก็เรียกว่าโง่แล้วนะครับเพราะว่ามันขึ้นมาให้ขายไงต้องรีบขายนะครับ แหมก็ยังคงเกลียด Bitcoin อยู่ดีนะครับแต่ถ้ามองกันจริงๆเนี่ยว่าคุณปีเตอร์ชิฟเป็นศัตรูกับ Bitcoin หรือเปล่าหรือว่าเกลียดอะไร Bitcoin ขนาดนั้นหรือตั้งโต๊ะบอกว่าฉันจะโจมตี Bitcoin จนวันตายมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะซึ่งหากใครที่ติดตามคุณปีเตอร์ชิฟมาตลอดเนี่ยนะครับสิ่งที่เขาโจมตีเนี่ยไม่ใช่ Bitcoin นะครับแต่เป็นเรื่องของระบบการเงินเรื่องของเฟดนะครับเรื่องของโครงสร้างด้านการเงินมาตลอดครับเขาเนี่ยเป็นสาวกที่โจมตีเงินดอลลาร์ว่ามันจะเสื่อมค่าด้อยค่าเกิดเงินเฟ้อเกิด hyperinflation ว่าทองคำเนี่ยนะจะเติบโตนะครับเพราะระบบการเงินมันผิดเพี้ยนโครงสร้างมันพังไปแล้วฮะและซึ่งในช่องของเขาเนี่ยครับส่วนใหญ่เลยนะก็จะพูดถึงเรื่องการเงิน น้อยมากที่จะแบบออกมาด่า Bitcoin นะแต่ส่วนใหญ่เป็นแบบเรื่องทองคำเรื่องการเงินอย่างเงี้ยนิกสันเนี่ยนะครับ50 ปีดอลลาร์เนี่ยนะฮะเงินเฟ้อเฟดอะไรเงี้ยจะมาโจมตีในมุมนี้ซะมากกว่าครับหากมองในจุดนี้เนี่ยถ้ามองจริงๆนะครับคุณจะเห็นภาพว่าคุณปีเตอร์ชิฟเนี่ยเขามีความเข้าใจเรื่องของโครงสร้างพอสมควรนะและเห็นว่าโครงสร้างมันบิดเบี้ยวและเขาก็แบบอาจจะเข้าใจ Bitcoin จริงๆก็ได้ครับเพราะ Bitcoin ที่ออกแบบมาเนี่ยมันออกแบบเพื่อแก้ปัญหาระบบการเงินที่บิดเบี้ยวที่มันไม่ยุติธรรมอะไรต่างๆนานานะครับมันมีครั้งหนึ่งครับในปี 2011 นะครับที่มีผู้ประท้วงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของว่าเฮ้ยคนรวยคุณควรจะมาแบ่งเงินให้คนจนกันมาได้แล้วนะครับซึ่งคุณปีเตอร์ชิฟเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งนะฮะที่แบบไปเดินกลางผู้ประท้วงครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมคือ 1% นั้นนะครับหมายถึงว่าเขากำลังโจมตีกันว่าคน 99% เนี่ยยากจนทำไมคนรวย 1% ถึงไม่มาช่วยไม่เอาเงินออกมาดูแลคนบ้างนะครับซึ่งปีเตอร์ชิฟเนี่ยเข้าไป talk เข้าไปคุยเลยนะว่าผมเนี่ยคือคน 1% มีอะไรก็มาคุยกับผมนะครับหากว่าใครได้ไปดูคลิปนี้แล้วเนี่ยเขาเป็นการ educate นะครับการให้ความรู้นะฮะแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆคนรวยเนี่ยเขาก็แบบสร้างเนื้อสร้างตัวจากคนจนๆทั่วไปนั่นแหละแต่สิ่งที่ไม่ยุติธรรมจริงๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องของคนนั่นนะครับแต่เป็นเรื่องของระบบทางการเงินเรื่องของโครงสร้างที่คุณเห็นอย่างวันนี้การพิมพ์เงินการสร้างหนี้พวกนี้ครับหากมองในมุมนี้เขาเป็นคนที่น่านับถือเหมือนกันนะครับคือไม่ใช่ไปโจมตีแต่เป็นการ educate คนเรื่องของโครงสร้างอ่ะผมถึงบอกว่าเขาจะเป็นคนที่แบบเข้าใจโครงสร้างความบิดเบี้ยวความผิดเพี้ยนของการเงินนะไม่แน่เขาอาจจะรู้จักดีกับแบบสาวก Bitcoin หลายคนด้วยก็ได้ครับซึ่งพอเป็นมุมนี้ผมจะคิดว่าเฮ้ยคุณปีเตอร์ชิฟนี่เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับ Bitcoin มากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับโดยเฉพาะลูกชายของเขาเนี่ยนะครับคุณสเปนเซอร์ชิฟเนี่ยคุณสเปนเซอร์ชิฟเป็นลูกชายแท้ๆของคุณปีเตอร์ชิฟนะครับแต่เขาเป็น Bitcoiner ตัวจริงเรียกว่า all in Bitcoin เลยครับมันเป็นเรื่องแปลกนะครับที่แบบพ่อเนี่ยเกลียด Bitcoin เข้าไส้แต่ลูกเนี่ยชอบ Bitcoin 100% เรียกว่า all in นะครับว่าครอบครัวชิฟเนี่ยนะฮะมี Bitcoin เยอะอย่างแน่นอนนะครับเพราะปีเตอร์ชิฟนี่รู้จัก Bitcoin ตั้งแต่10เหรียญถูกไหมก็ไม่แน่ว่าลูกเขาเนี่ยจะถือเยอะมากนะครับมันเป็นไปได้ไหมครับว่าคุณปีเตอร์ชิฟเนี่ยเขาก็ได้ถ่ายทอดมุมมองกับลูกของเขาเรื่องของระบบการเงินที่บิดเบี้ยวที่ผิดเพี้ยนโครงสร้างที่ไม่ยุติธรรมต่างๆนานาและลูกเขาเนี่ยก็เลยอินก็เลยไปซื้อ Bitcoin แทนที่จะไปซื้อทองนะครับตั้งข้อสันนิษฐานต่อไปว่าการที่เขาออกมาด่า Bitcoin แบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการเหมือนกับโปรโมท Bitcoin ในทางอ้อมๆนะครับจากสถิติเนี่ยก็บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่โปรโมท Bitcoin โดยที่ไม่รู้ตัวเป็นอันดับ2ของโลกเลยนะฮะ ถึงแม้จะโดนด่านะครับ ถึงแม้จะโดนสาวก Bitcoin เอาออกมาสาวไส้เนี่ยเปรียบเทียบ Bitcoin กับทองคำต่างๆนานาเนี่ยนะครับ แกก็ยังยิ้มนะครับเนี่ยในรูปก็ยังยิ้มอยู่นะยังยิ้มแล้วก็จะโปรโมท Bitcoin แบบลับๆต่อไปนะฮะ โอเค วันนี้แหละก็เลยมาชวนคุยเรื่องของคุณปีเตอร์ชิฟนั่นแหละนะครับ แล้วคุณเห็นอย่างไร คุณคิดว่าการที่คุณลุงคนนี้เนี่ยนะฮะออกมาด่า Bitcoin เกลียดชัง Bitcoin แต่ความจริงแล้วเขาอาจจะเข้าใจโครงสร้างของการเงินมากกว่าที่เราคิดกันได้นะครับ แล้วเขาเป็นคนที่แบบเดินลงถนน เดินลงสนามเนี่ยครับให้ความรู้กับคนเรื่องของโครงสร้างที่บิดเบี้ยวกับคนแบบที่มาประท้วงด้วยอ่ะสักผมเฮ้ยไม่ธรรมดาเลยนะ แล้วเขาเองก็มีลูกชายที่ all in ใน Bitcoin นะครับไม่รู้ว่าตอนที่ราคาเท่าไหร่แต่ว่าเขาจัดตอน 10 เหรียญนะครับหรือไม่แน่ว่าคุณปีเตอร์ชิฟเนี่ยอาจจะถือ Bitcoin แอบถือ Bitcoin เอาไว้ที่ใครไม่รู้ก็ได้นะครับโอเค ก็มาเล่าให้ฟังเท่านี้สำหรับผมแล้วผมคิดว่า Bitcoin หรือทองคำเนี่ยก็มีหน้าที่คล้ายๆกันนะเป็น stable asset นะครับที่มีความ ไม่ขึ้นตรงต่อใครนะไม่มีใครมาทำลายมูลค่าของทองคำได้นะครับถึงแม้ว่าสาวก Bitcoin อาจจะบอกว่าทองคำก็คือเหรียญมีมที่มีอายุกว่า 5,000 ปีอะไรแบบนี้นะครับว่าความจริงแล้วทองคำเองมันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะนอกจากถือเอาไว้เฉยๆแล้วก็ราคาขึ้นด้วยความเชื่อมั่นอะไรเงี้ยครับเพราะว่า 90% ของทองคำเองก็ไม่ได้เอามาใช้ในอุตสาหกรรมถูกไหมครับนั้นทองคำกับ Bitcoin ก็มีบางสิ่งอย่างที่เหมือนกัน แล้วก็มีคำถามความ question บางอย่างที่คล้ายๆกันนะครับนะแต่ผมมองว่าดีทั้งคู่เลยนะครับและทำหน้าที่เดียวกันนะฮะแต่ว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะเป็นทองคำโลกดิจิตอลที่ทำอะไรได้มากกว่าทองคำเหมือนเป็นทองคำที่ดีกว่าทองคำแบบดั้งเดิมก็เป็นไปได้ครับซึ่งถ้ามองในคนทั่วไปเนี่ยนะสาวก Bitcoin ก็จะไม่ชอบทองคำเนาะหรือคนทองคำก็จะไม่ชอบ Bitcoin นะครับแต่ความจริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้นะครับเพราะทุกคนเนี่ยอยู่ตรงข้ามนะกับระบบการเงินแบบดั้งเดิมที่เป็นศูนย์กลางนะครับที่มีการผิดบิดเบี้ยวทางด้านโครงสร้างการไม่ยุติธรรมการของโครงสร้างการเงินการที่อัดฉีดให้คนรวยอะไรเงี้ยครับทุกคนเนี่ยผมว่าอยู่ตรงข้ามกับสิ่งนั้นหมดเลยไม่เป็นทองคำหรือ Bitcoin ก็ตามนะครับซึ่งคุณพิชิตเองเนี่ยก็ไม่อยู่ตรงข้ามกับ Bitcoin แต่ว่าอยู่ตรงข้ามกับเฟดอยู่ข้ามกับเงินดอลลาร์นั่นเองครับสำหรับที่ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับอย่าลืมนะถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและขอแสดงความยินดีกับคนที่กำไรนะครับแต่ก็ผมก็ไม่นำการลงทุนแต่อย่างใดนะกำไรเองก็เพราะว่าเพราะคุณได้ศึกษาหรือคุณเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงนะไม่เกี่ยวอะไรกับผมนะครับถ้าขาดทุนก็ไม่ต้องมาว่าผมนะแอบเสียวแอบกลัวเหมือนกันนะครับแต่ก็ยินดีด้วยนะครับก็ขอได้ความรู้จากคลิปนี้ไปเต็มๆเลยนะครับและใครอยากจะลงสมัครนะครับ Membership นะครับเป็นความรู้ห้องเรียนวงในที่มีเรื่องของ Insider Talk เนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีพี่ที่แบบเก่งๆเรื่องของ programming มาคุยเรื่องของ Project DeFi Uniswap V3 ให้ฟังอะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นสังคมที่ดีในการมาแลกเปลี่ยนกันสำหรับผมตื่นเต้นที่จะเฮ้ยบอกคนว่าเฮ้ยถ้าใครสนใจอ่ะมาอยู่ในกลุ่มนี้มาเล่ามาคุยมาแชร์ไอเดียกันได้เพื่อจะเอาความรู้เนี่ยนะครับเกิดวงกว้างเรื่องคริปโตให้มากขึ้นในประเทศไทยไปด้วยกันครับขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบจากคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.